กานี่ก็ยาวยาว กางามหน้างาม โอ้
อันนั้นไปไอ้แซงกินนะฮะแป๊บสิ
เออแจ็คน้อยก็ได้ แจ้งเราบ่อยากหรอก แจ้งไม่ทนได้
อะไรแป๊บสิบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง วันนี้มาอยู่ กับ NongLat พี่น้อง วันนี้มามัดกาซอยเอวัน อย่าเรือวันละมัดว่าท่านเบิ่งคนนะ
โอ้ให้มันเบิดก่อน
มัดกาทางนี้เนาะ ทางนี้สิมัดหน่อยเด้อเพราะว่า
ตามหันมันก็ยากแล้วโลกาที่มันยาก
กาคอหนึ่งเออต่อคอหนึ่งทางหวานเท่าหันมัดใหญ่ ทางนี้ก็อุบดำมันก็ได้เฮ็ดมัดหน่อยก็เฮ็ดมัดใหญ่มันสิอุบบ่ได้มันเหมือน
ตามข้าวเดียวมันก็
โอ้ยแดดแดด แดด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 พี่น้อง มีนาจะซ้ำ ซ้ำหน้าเพราะยังแต่ตะกา อย่าหายได้น้อยๆอย่าหายได้ มาเบิ่งว่ามื้อนี้มีผู้ใดลงแหน่พี่น้อง อยากมันกะก็ กะก่อน อ่ะ
ไปเอาเมื่อไปแต่ไปเอากระโดดมาใหม่ก็ ไม่ยืนตากแดดอยู่นี่
สบายดีเช้า
สบายดีพี่น้อง
เช้าหวานต่างๆ
มาโลการับหน้าซอยระบาสุก ปวดแดด
เจ้ามาซอยเมื่อวานนี้ตอนแรกบ่
คอยเป็นตาหน้าของเขามาพี่เด้อ
เออ
ก็จะปะหน่อย
ข่อยดงบ่ได้เมื่อวาน
ไข่บ่
ก็บ่ถึงกับว่าไข้แต่ว่าลมมันจับ
ตากคนน่ะก็ตากแดดไปตากคนมาเอาหมดนะ
เออ
แข่งคนแข่งแดดมันก็เป็นไข่คือ
ตากฝนเพราะว่ามาพ้อแดดอยู่นี่ ฝนอยู่บ้านตกคุมื้อใด
ที่นี่นะ
ตกแรงพร้อมอีกว่ามาฮอดนี่แดดมาฮอดแถวเมืองคงแดดเนาะ
ช่วงโต๊ะกับโต๊ะเลื่อนเมื่ออยู่นี่ก็ดีหมดแดดก็แดดตลอด
บ่ อืม
ตกตาก่อนพี่น้อง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงมาตีแหละเออ
เอามันตื่นตื่นเนาะเวลา
โอ้ยหมูหากระโดงเฮ้ย บ่าวสุกกับบ่าวโยเฮ้ย
สวัสดีเด้อ
พี่โตเด้เนาะเรียกเมื่อหรือว่าจักค่ะ
พี่น้องก็เมื่อแล้ว
ค่ะ
บ้านเธอเนาะมีอันนี้ไป
มื้อแลงก็เมื่อปลาบ่สุกล่ะ
คนนี้มีอ่ะนะเฮ้ยมันก็คิดฮอดแล้วเนาะ
ได้
จ้ะ
เจ้าละมาน้ำผัวเนาะแม่นแล้ว
ข่อยบ่ห่างจากผัวเลยเฮ้ย ย่านผัวไปมีผู้สาวเฮ้ย ดกาปาดมัดกะเขาเจ้า โอ้ย สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ป้า
มือจะถ่ายได้มือนี่ครับ
จงไว้ดำมืออื่นนะเป็นยัง
อ่า
สามตอนเช้าเด้ เขาจะงาม
สั่นตอนเช้า
เขาจะงาม ป้า ไอ้แซงดำไว้เนาะ เอาเรามาอยู่น้ำเด้อ
ไอ้แซงอืม
ไอ้แซง
ดำผู้เดียวก็ได้เอา
เอาแซงดำผู้เดียวก็แล้ว
เดี๋ยว เออก็ดำไว้ไว้ เฮ็ดเวียกเก่งเสียดายแต่ เราบ่อยากเฮ็ด
สิละ
เสียดายแต่เราบ่อยากเฮ็ด สบายดีเอ้วัน
สบายดีเด้อพี่น้อง มัดกะปวดเอวอีหยัง
ว้าย บุ้ง หัวจับเลยบ่อยาก
ญาติบ่งวะ
จานบง แล้วเหตุการณ์ที่เพิ่นเมื่อวานนี่ก็พอปิ้ง
ญาติมันบ่งเนาะ
โอ้บ่งหลายเนาะอยู่อันนี้เนาะอยู่ทางนี้เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง ปวดเอวมัดกะ
ใจสั่นเด้อวันเอ้ย
เมื่อยที่สุดคือมัดกะนี่แหละ
อืม แม่นเห็นเด้
ทรมาน
มัดกะกะโมอันนั้นสั่นให้แค่แน่
เออ <laughs> เบิ่งในตีนี้
เออ
บางมือน่ะแห้งคัก
อืม
มือเด็กหน่อยเขาลกมือน่ะแห้ง
เด็กน้อย เด็กน้อยเขาบ่จักถอกเนาะ
เขาเฮ็ดบ่เป็น
เขาคันเฮาก็เตะแล้วก็สั่นออกเนาะลูกปีกมัน
กับมัดยาก เออ
คือตัวมันขา
เขาก็เฮ็ดให้มันเป็นระเบียบเวลามัดมันก็ง่าย
อืม แม่นแล้วผู้ดำก็อยากได้แต่มันงามๆแล้วบัดนี้นะ
เออ
อยากก็
ตอนไปดำค่ะ
อืม สิได้ก็บ่อยาก
โอ้เจ้าก็มีหน้าบ่อยู่บ้านอยู่เรือน
ได้ ข้อยหั้นมีนาแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นว่าซั้นซะนาก็มีแต่ให้เขาเช่า
โอ้ เออ
แต่ว่า ไปอยู่บ้านในแสงนี่แหละจั่งว่าเฮ็ดเป็น
โอ้
หาก็ดำไวปีนี้แต่ละปีก็
บ่
แต่ละปีก็คือเด็กน้อยแหละ
เออ
สาม สี่ปีได้ไปอยู่บ้านแล้วก็เป็นแหน่
เออ
ดกกะมัดกะ
ถ้าก็มาเป็นตอนอยู่กับบ่แสงเนาะ
อืม แม่น
ตะกี้ก็ว่าอยู่ว่าเจ้าคือจังบ่ได้เฮ็ดนา
บ่ได้เฮ็ดนา
แต่ก็ยังเฮ็ดเป็น
อืม พาแอบพาแอบเลยไปอยู่กับคนไวซะบัดนี้ เห็นเขาอั่นดำเรายังอยู่เทิงอยู่ ช้าบ่ได้เดะ <laughs> สิให้
แม่เราสิหายเนาะ
เออ ขนาดเอาอั่นเอาก่อนหมู่แล้วหมู่ยังสุดสุดก่อนแบบ
บ่
อืม หมู่อันนั้นดำนำดัง
เราดำหน้าไว้ดี
แต่นานอยู่เนาะ ไวไว เบิ่งเด็กน้อยเด็กเล็ก
ข้างข้าง ข้างข้างๆบ่ทันข้างข้าง
มันใหญ่
ข้างข้าง
อย่าไปเบิ่งเพิ่นก่อน พู้น เด็กแค่นี้แต่เด็กๆหลายเนาะ เอาไปเลยเฮ้ย กำลังว่าสิไปสบาย
กำลังว่าสิไปเบิ่ง
ไปแล้ว
ไปละ
โอ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาซอยอีวันก่อนเด้อ ถามมาแดดอะไรเฮ้ย <laughs> มาเตะใส่กันเลย อ้าว
ไป
มัดหนึ่งอยู่บ่ก็ไปละบัดนี้ พี่เล่ เออ ค้างตัวนี้ให้เรามาลกปะอยู่ค่ะ เออพี่น้องแดดแล้ว จักจักโมงอยู่เนาะคือว่าน่าจะแดดซื้อหัว
เอวจนแข็ง มัดกะ
<laughs> จนโยกน้ำโอ้ยจนโยกออกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ปวดเบิดเอว ก้มก็จนโอ้ยทรมาน
ให้ <laughs>
ทรมานแฮะ
ใครแต่ว่าซอยกันหลายคนเนาะ
เฮ้ยมีแห้งแน่แน่พี่น้องเอ้ย พอแท้ใจได้แน่วังเจ้านี่ค่อยลุก
บ่
โอ้ยโอ้ย
จะโรคแค่คนมื้อเช้า
ผู้เดียวเดี๋ยวก็นี่เฮิงเติบแล้วนกตีบก็มา
เออ
โอ้ยเฮิงไปได้เด้สิเด็กหน่อยสิมีสิลงมา
อืม ข้อยก็ตื่นสวยสองพี่น้องเอ้ย
แนมคนนึงแนมคนนึงแนมทางอยู่คนนึงแนมทางอยู่
เออ
ก็เงียบกริบ ลงมาพี่
มา ซ้ำตอนสวย
สวยๆเถอะพี่น้อง
อืมเขาลกแต่เสียหลายเนาะพี่ย่างบักหลายอย่างนี้เนี่ย
นี่ สิได้ดกเอาคือเก่าหั่นแหละ
อืม
สิได้เล่ม
อืม เนาะเอ้ย
ทำโม
ยังมัดหนึ่ง ขาได้ได้เติบเนาะเออวัดเนาะ
อืม
เบิดนี่น่าจะ
เป็นร้อย
สองสามร้อยพุ่นบ่จัก
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
แม่นประมาณร้อยปลาย
คือว่ายัง
เกือบสอง
คือว่ายังอยู่
เกือบสิฮอดสอง
คันเฮาดกเบิดนี่ได้
เออคันเบิดนั่นประมาณสองร้อยปลาย
สองร้อยปลายก็เจ็ดแปดสิบพุ่นเนาะ
อืม
มันได้กะมันแก่เด้มันก็ได้ได้
กะมันเค็ม
โก้
กะมันน้อยๆกะมันเค็มกะมันถี่
ขาดอยู่นะ อืม
ได้หลาย
มัดบางใหญ่ หยงก็หัวบ่ได้หวีเนาะ <laughs> เขาเออ
หัวบ่ได้มีหยังสิบ่หยังพอ
ยิ่งงามกว่า <laughs> แบบเด็กน้อยเขาจับแบบกำแบบว่ามันเดือมือแล้วเขาก็ กำเอาเลยนะมันก็ได้ซ้ำมันขาด
เออ เฮาโลกบ่เป็นเด็กน้อยผู้ชายแนวนี้แหละพี่น้อง
อืม แม่นคันคือเฮาผู้หญิงก็เนาะกำน้อยหนึ่งแล้วก็เตะแล้วก็วาง
บ่คือผู้ชายทางเหนือเด้อเนาะเฮ็ดเป็นเด้อเนาะโลกะ
สาว อืม
ผู้ชายทางใต้นี่เฮ็ดบ่ค่อยเป็นเด้ โลกะดำนะ
นี่
บ่แม่นจ้ะ
ส่วนหลายเขาสิไปไถนา
บ่แม่นทางใต้นะเฮ้ย ทางบ้านต่างหลางนี่แหละ
อืม
เขาบ่ค่อยเฮ็ด
บัดทางบ้านไอ้แสงหั้นหลานเนาะ เฮ็ดเก่ง
เออ
งามดำนาก็มัดกะก็งาม
ทางอันนั้น แถวบ้านน้องแหงหั้นบ้านน้องใต้หั้นผู้ชายแฮ่งบ่ค่อยเป็น
อืม บ่
แฮ่งบ่ค่อยเฮ็ด
ส่วนหลายเขาสิเน้นไถนาเนาะ
แม่นส่วนหลายมันเป็นนิ่นแต่ไถนาคันแถวบ้านหั้นก็เฮ็ดบ่เป็นคือกันไถนาก็ยังบ่เป็นแถวบ้านต่างหลังผู้ชายนะบางคนนะ
อืม อืม บ่ อืม สุกเป็นอยู่บ่ไถนา
เป็น
บ่
บางคนเขาก็บ่เป็นเดะ
อืม
คือน้องอันหั้นก็มาเป็นบางอย่าง
บ่ เอ้าเพิ่นบ่เป็นบ่
บ่เป็นนะน้องอันก็ไถนาบ่เป็น
เออ
ไถนาบ่เป็น
เบิ่งเพิ่นน่ะคือสิคือข้อย ดำนาก็อยู่ข้างกันปีกายนะ
ดำนาก็บ่เป็น
สุดพร้อมกัน
ทางใต้ผู้ชายบ่ค่อยเฮ็ดเวียกหนัก
เนาะ
บ่ค่อยบ่นำจั่งซี้เนาะ
กินแรง กินแรงผู้หญิงแท้ซั้นนะ <laughs> เหรอ
เออ อีหลีเดะ
เออ
ทางแถวหนองแหงแฮ่งอันนี้
อืม
บ่ค่อยอันนี้หลาย
อยู่ทางบ้านอ้ายแสงหั้นยอมรับว่าเขาเฮ็ดไวแล้วก็เฮ็ดงามละเอียดว่าซั้นซะ
เออ
เอื้อยเลาผู้เมืองไทยแฮ่งคัก ดกกล้าผู้เดียวนี่เขาดำหั้นห้าหกคนนั่นทันเขาเฉย
ว่า
เลาลกค่ะ มัดก็มักใหญ่มักใหญ่งามงามอยู่ใด
ว่า
ตีนก็เพียงกัน คันคือเราหั้นอะ
ข้อยหนึ่งโลกาช้าเฮ็ดช้าเฮ็ดหยังก็ช้า
แม่นคือกันข้อย
เป็นคนช้า
ดกกล้าหั้นไวแต่ว่ามามัดนี่หั้นช้า แบบเราท้ออิหยังหั้นนะ อยากให้งามคือหมู่หั้นบ่ได้ข้อย
บ่ ช้าข้อยหาโลกาข้อยก็ช้าเพื่อข้อยสิได้มัด
เออ อืม
คนเฮ็ดเวียกช้า
คันดก ดกหั้นไวแต่ว่ามัด ทอบกล้าแบบมัดกล้ามันบ่เป็นว่าซั้นซะ เป็นก็สิบ่งาม
มัดกะก็แฮ่งช้า
อืม
ก็คือแม่แม่ก็เฮ็ดปั๊บปั๊บ
เออ ไผล่ะบ่ได้เอากบมา
กินหยังใส่แม่ค่ะไปขึ้นพักเที่ยงพี่น้อง
พี่น้อง พักเที่ยง
หาผู้ทันอยากดอกกินข้าว
เออ ข้อยยังปั้นอั่น กินตีนไก่นำเขาก็ดอกเขียวออก
บ่
เออ ออกก็ออกตอนสิเช้าได้ใด
เออแล้วอยู่คลินิกไสหั้น
อยู่ อ่า อิหยังเกาะ เดียเดียนี่นะ อยู่ ม.ปลายปากเซ
แต่ว่าอยู่จำปาสักหลายเขต
เดียเดียบ่ วีเนียร์ เออ วีเนียร์
แต่ว่าอยู่เครือเดียวกัน
<laughs> ว่าสิไปอยู่แต่ว่าบักสุกมันเว้าหลายก็บ่ไปซะ <laughs> อันนี้เขาเฮ็ดดีอยู่ใด เขากวาดให้แบบยามไปเปลี่ยนเหล็กเปลี่ยนดอกเขาก็สีแข้วให้ใหม่
เออไข้แล้วเฮ้ย
เคลียร์ออกเบิดหั้นเดะ ปกติหั้นข้อยเห็นเขาหั้นมันสิมีแบบขี้แข้วติดอิหยัง
เออ
หลาย อันนี้เขาเคลียร์ออกให้เบิดทุกซอกทุกมุมเป่าลมออก
เออไข้แต่ว่าเฮ้ย
คักเขาเฮ็ด แล้วก็บ่เจ็บอีกใด
อันนี้ อันนี้มีหยังติดแขวก็ยังอยู่คือเก่าล่ะ
โอ๊ย <laughs> ของข้อยละบักพริกอิหยังติดแขวแล้วก็เอาออกแบบสีแบบเขาสิมีเครื่องอันอิหยังเกาะเครื่องถู
ว้า เออเครื่องถูปืดๆๆเออ
ไฟฟ้าหั้นเด้มันน่ะติ๊ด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 ขี้แขวข้อยหั้นเต็มอยู่บัดแล้วใส
เอ อ <laughs> มันก็ม่วนเด้อเฮ้ยเออมันก็ไคเด้อเฮ้ยแนวน่ะ
กิ๊ง เออป๊า ดบักหอยเอื้อวัน
อันนี้หั้นยังคือเก่า
ป๊าด
บ่อึดหอยหั้นคันอยาก
เก็บก่อนเด้อบัดแลง
พู้นไปเก็บให้หน้าอันนั้นบ่าวคำสิงพู้บ่อนเขาเจ้าบ่ได้อันนี้
เออ ยังบ่ได้ใช้ยาตัวนี้ใส่แล้วบ่ยังอยู่
เออ ใส่บ่ทันได้ใส่แต่ว่ามันมันใกล้น้ำบ้าน
เออ <laughs> มันไกลห้องน้ำ
<laughs> บ่อยากกิน <laughs> พู้นไปหากินแถวพู้น
อันนั้นหั้นน่าว่าคำสิงว่าติดออกหัวไป
แม่น
เออเราบ่ได้มาเฮ็ดเนาะปีนี้เนาะ
เออ เขาเฮ็ดแต่นาแซงทุกๆปี้
โอ
นา
แต่
นาอันนี้เขาบ่ค่อยเฮ็ดเขาไปเฮ็ดนาอีกทุ่งหนึ่ง
โอ้ โอ้โฮน่าหลายแท้ว่ะ
เขาเอานาแซงไว้ไว้เฮ็ดนาแซง
อืม
นาตัวนั้นไว้เฮ็ดนาปีจั่งซี้นะ
เออ แต่น่าหลายเนาะ
เขาผลัดกัน อือ
แต่ว่าบ่อยากเฮ็ดเวียกปานใด <laughs> แต่ก็ดูทางอื่นเด้
อืม
หาหากินหายากแหน่ ทาง
แม่นเราบ่เฮ็ดนาก็ได้ดอกคันเราหาแนวอื่นได้
นี่ อืม
หาแต่ยาก
เนาะ มันทุกข์เพราะว่านานี่มันเป็นแบบเวียกที่ทุกข์กว่าหมู่กว่ากอง
เออเฮ็ดนาเป็นเป็นเวียกงานหนัก
ทุกข์ยากขากเข็ญ
งานหนัก
กับปลูกมันนี่แฮ่งทุกข์
ปลูกมันแฮ่งถูก
ปลูกมันนี่ทุกข์กว่าดำนา เทิงปลูกเทิงเบิ่งเทิงเสียหญ้าเทิงโอ๊ย
เนาะ
อึกกระทึก
แต่ข้อยว่าคันคันอยู่ใกล้หั้นก็ปลูกมันก็คุ้มมันก็ไคกว่าดำนาได
ปลูกมัน อืม มันได้หลาย แม่น
มันเปื้อน เออดำนามันเปื้อน
คือกันปลูกมันคันฝนตก
เปื้อนซะบ่
อืม คันดินเหนียวหั้น เปื้อนข้อยไปปลูกอยู่แถวปทุมพร พี
ขี้ดิน
อุ้มแล้วก็มันมียางอันนั้นเด้อุ้ม
ปลูกมัน
กะอุ้มโว้ย ลำลำมันสิไปฟางหั้นเด้เขาตัดใหม่ๆอุ้ม
เออ โอ้มันก็ยากตัวนั้นเนาะ
อืม มันติดมันยางขาวๆแล้วพอดีเต็มเสื้อ
เออข้อยก็บ่เคยปลูกเคย
มัน มันเหม็นไดกะวันปลูกมันมันแบบเหม็นส้มส้มโตเราหั้น
บ่ เออ
มันเหือเรามันออกกับอัน
อ้อ
ไปขึ้นพักผ่อนบัดนี้ หากินส้มเนาะเราเนาะ
อือกินข้าวก่อน
เออ กินข้าวก่อน จักหน่อยสิอันชวนเดือวันตำอิหยังพี่น้อง อ่าเดี๋ยวบัดนี้ ไร่ตัวนี้เพิ่นก็ดำอีกเด้อค่ะ เบิ่งว่าหอยนะ อันนี้มันขาแน่เด้อพี่น้อง ก็ยังหลายอยู่
กกเต้นแต่กกมันแหละ
ก็มีอยู่บ่อยากมันเบิดแล้ว
ป๊าดสมุน
มีทุก
คือหน้าคือหน้าหน้าเดียวกันเบิดแท้วะ พี่น้องกันบ่ คือเบอร์เดียวเบิด
อันนี้น้องลาอันนี้คนที่สี่
เออ
อันนี้คนที่สามคนที่สองคนที่หนึ่ง
น้องเจ้า ป๊าดคือเอาถี่ๆแท้
อันนี้ อันนี้แปด
<laughs>
อันนี้อันแยด
อันนี้อาแตด
นี่อาแปดนี่อาแปด
เอออาแตด
มาพูดนี้ดิ
อาแจด
นี่อาโบ
เอา เอาพูดนี้ดิอะแงบ
นาบิว มอนี่นาบิว
อางับ
เอาเงียบงับสันจ้าพี่น้อง
ไปมึงไปกู
จนเมื่อยจนอันนี้
ไปมึงตายแล้ว
น่ะ
มึงเด็กตาย
พอดีได้น้องงามเด้อนี่
เพราะว่ามึง
ดำได้นี่ ถ่ายหูปถ่ายอิหยังโว้วินโดนคักแท้
มึงยัง
ยามยามเขาเป็นอ่ะ
ได้
มึงมัน
เอ็นยามมันเกิดใหญ่ฮะโอ้
อืม
อ่าพี่
ใครหกงามนะ
ทัดพี่ชายส่งเงินมาให้ซื้อขนม
นะ เท่าไหร่
พันดอลลาร์
ขนาด
พันหนึ่งเข้าใจเด้อเข้าใจอ้ายถ้าอ้ายเบิ่งอยู่ก็เข้าใจอ้ายเด้อล่ะ
จ้าขอบใจเด้อเด้อ พี่ทัดเด้อเพิ่นฮักก็บอกน้องเด้อ ไอ้ทัดส่งคู่เทื่อหั้นบ่ได้บอกน้องเด้อนี่ค่ะ
อัน เพิ่นโดนประมาณสองหมื่นนี่แหละเพิ่นถือเมื่อวานนี่บ่
เออเฮง
เพิ่นก็ได้มาประมาณสองหมื่น
เลขลาวเลขไทย
ไทยได้สิบหกวานสิบหกสิบเจ็ดสิบหกบ่วานหรือวานวานหรือซืนวะ
หกหนึ่ง
เมื่อวานหรือซืนวะ
มื้อซืน
วันที่สิบหก
มื้อนี้ที่สิบแปด
ก็ได้มาสองหมื่นกว่าเนาะเพิ่น มันมันบ่ตำโตเพิ่นรู้ที่เพิ่นมักเนาะเพิ่นตำโตผู้น้อยเพิ่นก็เลยได้บ่หลายปานใด
อืม ตัวห้องไว้ ห้องไว้เออมื้อแดงมันมานอีกเด้ออ้ายเด
เพิ่นส่งมาซื้อขนม้
อขอให้
มื้อแลงผู้ใด
ได้จับเงินแสนซะ
อยากซื้อก็ซื้อนำได้เด้อเนาะ อันน้องชายเพิ่นพันจับกบแล้วก็ผึ้งไล่ตอด
ได้หยัง กบ เผิงเป็นตัวเด็กเด้
บ่ผึ้งบ่ผึ้งก็กบ กบ
กบยี่สิบสี่หกสี่
เท่าใดวะ ยี่สิบสี่หกสี่เนาะ
เผิงก็สิบหก
ยี่สิบสี่หกสี่ สิบหกห้าหกเก้าหก
อืมผู้ใดเด้อดองเสียงดวงเด้อ
ผู้ใดมักเล่นก็ซื้อซื้อเบิ่งก่อนพี่น้องอย่าสู้ซื้อหนักหลายใดจั่งใดว่าบ่ถูกย้านบ่ถูก
เออซื้อ ผู้ละ สามสี่สิบบาทซะ
ซื้อพอดีแบบลุ้นๆไว้ยี่สิบ
แม่น
ปัญหาหรออัน
สี่หกสี่กับสิบหกห้าหกเก้าหก
บัตรของเจ้าเด้
ข้อยงู
เจ้าคนมาน
มันจบนั่นอ่ะอ่ะ
ปัญหาหรอก็เด็กไทยเนาะ
ข้อยสิซื้องู
อ่ะ มันจบแล
เออเด็กยางเด็ก้งู
ว
เลขงูหั้นอิหยังเกาะ
งูหยังด่ะ
งูใหญ่
เด็กโง่
งูใหญ่สามสองเจ็ดสองงู
งูน้อย
เก่าเก่า
น้อยสองเก้าหกเก้าโอ้
สองเก้าหกเก้ากับสามสองเจ็ดสอง
ดินเด็กว่ะ <laughs> เป็นเบิดว่ะ
น่ะมันนะ
ซื้อลิ้นๆหัวๆแล้วพอได้ลุ้นไป
มานเด้อ
อย่ามันออกก็เด็ก
อืม
คำแสงก็งวดสองงวดซื้อ
ไทยเนาะ
เด็กไทยออก
เทื่อหนึ่งพอได้ลุ้นซื้อบ่หลายดอกพี่น้อง
อย่ามันออกสอนเด็กไทย
ข้อยซื้ออันเมื่อวานนี่หั่น เขียนหั่น
ข่อยอยากแต่มันออกอื้อโอ้ย
สามเจ็ด ไปแล้วไปเบิ่งโอ๊ยบ่มักแหละเอาซะอันเจ็ดสามซะ
อืม เพราะว่ามื้อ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 ซืนบ่
อืม
มันกินไปกินเงินข้อยไปเรียกงูคำแสงฝันเห็นงูแล้วก็ซื้องู
เท่าใด ของเจ้าน่ะมันสิออกมื้อแลง
ย้านมันบ่ออกย้านบ่ออกมื้อมื้อนั้นเนาะมันสิมาออกงวดนี้เพราะเพราะว่าคำแสงประมาณนั้นแหละคำแสงฝัน
อืมเพราะว่า ฝันวีคนี้ออกวีคหน้า
คำแสงซื้ออันประมาณนั้นเออ มันมันสิบ่ออกวีคนี้เลยนะมันสิออกวีคหน้าอีกถ้าเราซื้อ
แม่นพี่น้อง เออ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ อำลาพาจากเฮ้ยเมื่อยแล้วบ่เฮ้ย
มากันเด้อ
มื้อแลงมื้อแลงเมื่อพร้อมกัน
มากันเด้อ
ตาสิเมื่อยเฮ้ย
ตอนแรกมาพร้อมกันเนาะ
ไปเปลี่ยนกินเถอะ
แล้วหน้าก่อนติ เออคิดว่าคิดฮอดก็อดเอาก่อนเถอะ
ปิดรถ
เออตอนแรกพู้นแหล้วเมื่อพร้อมกัน
รถใส่
มื้อแลงก็เจอกันอยู่
ไปจอดอยู่ไส
เพิ่นคิดฮอดแฟนเพิ่นไปนอนไห้เมื่อคืนนี้ผู้เดียว
บเดิมเริ่มอยู่
โอ้เว้าไปเล
เพิ่น หยอกหยอกพี่น้อง โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้เด้อพาดบักหอยเนาะ
ไม่ไปสนาม
ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ได้ก็เป็นกำลังใจให้แน่ผู้ใดบ่ทันติดตาม NongLat ก็ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้อง ตอนนี้สี่หมื่นแล้ว ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาเด้อผู้ใดอยาก support ก็สามารถกด Super Thanks ได้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าเด้อบ๊ายบาย ปา